ถ้าถามผมว่าทำไมผมถึงเอาภาพ DLC มาโชว์ก็ง่ายๆเลยก็อยากโชว์เฉยๆก็ไม่มีภาพตอนเปิดคลิปอะ หา intro ไม่ได้เลยงั้นตัดเข้าคลิปเลยแล้วกัน เอาละช่วงแรกของคลิปผมก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็จะไปเจอก็อดดิกซึ่งก็ ผมจะเล่าแบบรวดรัดเลยแล้วกัน แล้วมันก็ตาย นั่นแหละครับผมเล่าจบละ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงรีบเล่าเพราะว่าความสนุกมันจะต่อจากนี้ยังไงล่ะ หลังจากที่ผมปราบเจ้ามากิดได้ ผมก็ไม่มีอะไรทำนอกจากไปนั่งฟาร์มจุดยิงไก่ในตำนานนะ ซึ่งผมก็ฟาร์มไม่เยอะหรอกเดี๋ยวเกมมันจะไม่สนุกนะ ผมก็ฟาร์มแค่เลเวลนิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว จริงๆนะทุกคนต้องเชื่อผมผมไม่เคยโกหกใครอ่ะที่ผมเคยโกหกทุกคนเนี่ยทุกคน แน่นอนเวลเยอะขนาดนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มนะครับผมที่แรกที่ผมไปก็คือผมจะไปเอาสัตว์อัญเชิญพิเศษนะครับผมที่เป็น นักรบหัวขาดนะซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อผมมากเลยต่อจากนี้นะแล้วผมก็ได้เจอกับไอ นิก ผมหมายถึงเงาเฝ้าสุสานนะซึ่งมันก็ไม่คณะมือผมเท่าไหร่หรอกและผมก็ฆ่ามันไปจนได้ โอ้ได้ของแล้วจากนั้นก็ตัดมาตอนที่ผมขี่ม้ามาถึงที่ราชสีแดงเพราะผมต้องการจะไปเจอลาดานนะแต่ผมก็ต้อนรับโดย ฮะหลบได้เว้ยมีดีแค่ ในเมื่อราชสีแดงมาต้อนรับผมผมก็เลยช่างแม่งมาที่สุสานดีกว่าเพราะผมต้องการทำ quest เลนนี่ให้เสร็จนะ ซึ่งผมก็โดน โอ้โอ้ใจเย็นพี่โอ้โอ้โดนคอไปแล้ว ซึ่งผมก็ไม่ได้โดนแค่ตัวเดียวซึ่งผมก็โดนอีกตัวหนึ่งก็ไม่รู้เป็นอะไรทำไมที่นี่ชอบไซคอผมกันนะ แหมคนมันหล่อช่วยไม่ได้หลังจากที่ผมหนีจากผู้ชายโรคจิตไม่ได้ก็ต้องมาเจอหมาที่เฝ้าประตูอีกเฮ้ยซึ่งก็ไม่คณามือผมเท่าไหร่หรอก <laughs> ผมก็เลยเดินเข้ามาในประตูแล้วก็งงทางชิบหายเลยว่าไม่รู้ต้องไปทางไหนแล้วผมก็เจอของกะว่าจะไปเอาแต่ก็เจอไอ้หนุ่มนี่มาขัดขวางผมไว้นะ ผมเห็นมันเดินแอคผมก็อยากลองเดินบ้างเหมือนมันจะไม่ชอบใจที่ผมล้อเลียนมันนะมันก็เลยฟาดผมมาแต่ผมก็หลบก่อนที่ผมจะได้รู้ว่ามันไม่ได้มีดีแค่นี้ก่อนที่มันจะวิ่งมาแล้วเอาปักพื้นแล้วดูดผมโอ้โหพระเจ้า skill โคตรอันตรายแล้วมันก็เสียบผมเป็นไม้ลูกชิ้นเลยบอกเลยว่าศึกครั้งนี้ผมโดนอยู่ฝ่ายเดียวผมโดนมันทั้งกระทืบซ้าย ขวา แม่งโคตรเจ็บผมเริ่มรู้ตัวแล้วว่าท่าไม่ดีก็เลยใส่เกียร์หมารีบไปเอาของแล้วรีบหนีเลยดีกว่าก่อนที่ผมจะได้รู้ตัวว่าตัวผมแม่งเตี้ยเกินโดดไม่ถึงใครบอกให้มึงเกิดมาเตี้ยวะผมไม่รู้จะทำยังไงต่อเลยวิ่งมาจะใส่กับกูก็มาใส่ที่ให้มันจบๆไปดีกว่าและผลก็คือผมกลายเป็นฝุ่นอากาศไปแล้วผมก็เลยช่างแม่งเรื่องของแล้วไปต่อกันดีกว่าอยู่ดีก็มีพวกหมาติดพิษสุนัขบ้าเข้ามากัดผมผมก็เลยไล่มันออกไป โดนหมากัดต้องไปฉีดยาเอาแม่หมาพวกนี้มันโง่ช่วยไม่ได้ผมเห็นลุงถือคบเพลิงผมก็ดีใจก็เลยทักทายลุงไปสักหน่อยจนลุงกลายเป็นอากาศธาตุผมก็วิ่งมาเรื่อยๆจนกระทั่งได้เจอกับพรโอ้นี่แหละสวรรค์เลยก่อนที่ผมจะเดินหน้าต่อได้พบกับคนแปลกๆที่ถือดาบอยู่ผมก็เลยไปทักทายเขาด้วยการสะกิดหลังเล็กๆเบาๆอ่ะนะให้เขาพอหันมาก่อนที่ผมจะรู้ว่าไอ้เชี่ยนี่ก็อึดพอตัวเลยอ่ะก่อนที่ผมจะฟาดไปสักป้าบหนึ่ง เดินมาเล็กน้อยก็เห็นคนอ่านหนังสือก็เลยไปสะกิดเขาเล็กน้อยให้เขามาติวข้อสอบให้ผมสักหน่อย และผมจะเพิ่งรู้ตัวว่าแม่งมีคนนึงแต่ spider sense ผมก็ทำงานหลบได้ก็เลยฟาดแม่ง ซึ่งก็ไม่คะน้ามือผมเลยสักกันนิดเดียวย่องมาเอาชิบหายเจออีก3คนแต่ใครกลัวกันล่ะ <gasps> ผมขอโทษพี่จากที่ผมกำลังตีคนที่เหลืออยู่นั้นแม่งก็มีไหมาจากไหนก็ไม่รู้อะไหจริงๆอะไหเชียนี่แม่งเต้น B-boy ให้ผมดูด้วยโอ้โหสุดท้ายมันก็แตกจนได้ ผมไปถึงตัวแตกนะ หลังจากเคลียร์ได้แล้วแม่งก็ยังมีอีกตัวหนึ่งโอ้ยผมก็เลยกระหน่ำแทงไปแต่ก็แทงไม่โดนนะก็เลยแทงอีกรอบ จนกระทั่งแตก ผมไปถึงแตกแบบตายนะ แม่งยังมีอีกหลังจากเคลียร์เสร็จผมก็เจอประตูเงินประตูทองฮะ คนเล่นพวกเกมแนว Eldenring ก็คงจะรู้ดีว่าประตูเชี่ยนี่คือประตูอะไรใช่ครับประตูบอสซึ่งผมก็รู้ดีว่าครั้งนี้แม่งสู้แม่งไม่ได้แน่นอนทั้งเลือดทั้งอะไรผมไม่พร้อมเลยอ่ะตอนที่ผมจะดูเชิงแล้วมันก็เสกดาบมาฟาดผมหมาที่ไหนใช้ดาบได้ปะเนี่ยโห มากูกลับมาแก้มือละโชว์พลังเบียวสตาร์เบิร์ตีหลังจากกลับมารอบนี้ไอหมานี่ก็ไม่คะน้ามือผมสักเท่าไหร่แล้วผมก็แทงคอไอหมานี่อย่างเลือดเย็นนั่งพรก่อนเลยอันดับแรกก่อนที่ผมจะวิ่งออกมาสูดอากาศข้างนอกสักหน่อย <sighs> มันก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ยผมเลยเดินสำรวจนิดหน่อยแล้วพบว่าสะพานแม่งขาดจะไปยังไงวะเนี่ยผมเลยวิ่งมีอีกทางหนึ่งเลยเห็นลุงทำอะไรสักอย่างก็เลยขอทักทายสักหน่อย แล้วก็มีตัวอะไรสักอย่างเดินมาซึ่งแม่งโคตรน่ากลัวก็เลยฟัดแม่งเลยไอ้ชิ้นนี้ก็ไม่ธรรมดาครับแม่งโคตรอึดแล้วมันก็โชว์ท่าที่ทำให้ตัวเองเวียนหัวเล่นเพื่ออะไรผมก็เลยปลดปล่อยพลังเบียวแล้วไปแทงแม่งเลยแล้วผมก็เห็นภายในของมันซึ่งมัน กระดูกแหละครับสงสัยกลัวผมเห็นไม่ชัดเลยลากแม่งเข้าไปข้างในเร็วก็ดีนะที่ผมไม่ตายและก็ไม่คะน้ามือสักเท่าไหร่จากผมที่ส่งมันไปเป็นอากาศธาตุผมก็หาทางไปก็เพิ่งรู้ว่าแม่งตั้งแต่ตรงนี้ไปเฮ้ยแต่อยู่ดีเจอของกาจะไปเอาแต่เห็นจอสั่นก็เลยหันไปดูชิบหายหินกูนี่รีบหลบเลย เกือบแล้วไม่กู เอ้าเชี่ยแม่งไม่ได้มีก้อนเดียวแต่ผมก็หลบได้โอ้โหได้ไงวะเนี่ยกำลังจะเดินเข้าประตูหินแม่งเสือกสปอนหลบดีตอนโดนได้ไงวะเนี่ยเดินเข้ามาก็เจอไอ้รอที่ไหนก็ไม่รู้แม่งยืนเฝ้าหน้าประตูอีกแล้วก็เลยย่องย่อง ทำมองมองแหมคนเราก็ต้องทำมองใจแต่เห็นผมแม่งวิ่งใส่เลยโอ้โหตาดีเนาะซึ่งไอ้ชิ้นนี้ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับผมแค่ไม่พอเองตอนนั้นอะไอ้ตายนี่ไม่เท่าไรครับแต่แม่งต้องเดินโคตรไกลมาคราวนี้พี่จะใส่ไม่ยั้งเลยผมกระนำซ้ายกระนำขวากระนำซ้ายกระนำขวากระนำซ้ายกระนำขวาจนกระทั่ง แตกมันไม่ได้แตกนะกูนี่แหละแตกกูได้เดินไกลอีกแล้วกูแตกเยอะละตามึงแตกบ้าง <laughs> กูตายไป5 รอบไอ้เหี้ยเดินเข้าประตูสับสวิกแล้วไปกันเลย ประตูบานใหญ่อีกแล้ว เปิดได้สักทีแต่ทำไมกูรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะเหมือนจะเป็นบอสอะไรสักอย่างนั่นไง cutscene เรียบร้อยกูเฮ้ยที่นี่ช่างกว้างใหญ่ยิ่งนะก็เจอตัวอะไรงับเท้า คน ใช่ครับมันคือคนที่แม่งโคตรสยอง มองหน้าเลย แม่ เหมือนแม่งจะมีลูกพี่ลูกน้องเต็มไปหมดเลยหน้าเหมือนกันด้วยที่เราจะได้เจอคุณแม่ของเด็กๆซึ่ง ใครเป็นพ่อเดี๋ยวทำไมมันขยันจังวะตัดเข้าฉากเลือดบอสขึ้นชิบหายแล้วไง phase แรกก็ไม่อะไรผมขยันจิ้มจิ้มจิ้มไปเดี๋ยวก็แตกแล้วผมหมายถึงตายอ่ะมันตายแล้วไอ้แล้วก็ดีใจนะว่าจะจบชิบหาย cutscene ขึ้นกูว่าไม่ใช่แล้วขอละกูยังไม่อยากตายแล้วเดินไกลนะ นั่นไงชิบหายแล้วกู เฮีย เหมือนจะได้บอสหัวร้อนอีกตัวหนึ่งละไอ้เฮียแม่งเกิดตั้งแต่ตรงนี้เลยจริงๆต้องสู้ phase แรกก่อนนะแต่ก็เพื่อความกระชับนะตัดมา phase 2เลยแล้วกันไอ้เราก็รู้ท่ามาเล็กน้อยจากตาที่แล้วแต่กูก็ยังเสือกยืนให้แม่งยิงอยู่โคตรเจ็บแต่ตัวนี้มันก็ไม่ได้อึดเท่าไหร่ครับนั่นแหละข้อดีแต่ข้อเสียคือ ทำให้กูกลายเป็นอากาศธาตุได้ผมให้ทุกคนทายว่าผมติดกับไอ้ตัวนี้กี่ชั่วโมง คำตอบคือ1 ชั่วโมงเต็มไอ้สัตว์ตายสักทีไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไปตายเว้ยพระเจ้าเข้าข้างจากที่เราฆ่านางได้นางก็จะมานั่งตรงนี้ซึ่งนางสามารถ re stat ให้เราได้ซึ่งต้องแลกกับยาลูกอ่อนที่ก็ไปหามาซึ่งผมมีเยอะแต่ผมก็ไม่ re อ่ะนั่งพรก่อนเลยเฮียผมก็ออกมาจากสถานที่บ้านนั่นซึ่งผมเห็นประตูทองกะจะเข้าไปแต่ก็เสือกมีลอเรตต้าอัศวินอารักขามาจากไหนก็ไม่รู้อะนะแต่ถ้ามันอยากใส่เดี่ยวกับผมผมก็ไม่ค้านซึ่งไอ้ชิ้นนี้ก็ถึกพอตัวเลยก็ไม่คณามือขนาดนั้นโอ้ได้ของเว้ยจากเสร็จทุกอย่างแล้วผมก็มุ่งไปหาเลนนี่ waifu ของผมเย้ ทางเดินทางไปผมก็ตกใจเล็กน้อยแม่งมีมังกรเฝ้าไอ้สัตว์แต่แม่ผมสอนว่าเปิดก่อนได้ปูดไอ้มังกรเชี่ยนี่ขวางทางผมไปหาเลนนี่ไม่ได้หรอกอ่ะเฮ้ยแม่งอย่างอึดเพื่อนเลนนี่เว้ยแม่งเสกดาบไปด้วยไอ้เหี้ยมึงยังเป็นมังกรอยู่ไหมวะเหมือนมันจะกลัวผมมันเลยหายไปเลยหายไป แล้วแม่งหายไปไหนวะเนี่ยช่างแม่งแล้วกันไปหาเลนนี่ละเลนนี่จ๋าพี่มาแล้วแม่ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะเข้าไปทักทายสักหน่อยหวัดดีจ้าที่นางจะพูดให้เราฟังว่าข้าชื่อเลนนี่ครั้งหนึ่งข้าเคยชิงลุนมรณะจนบัดนี้ข้าก็ยังแสวงหาทางอันมืดมิดสักวันหนึ่งข้าจะได้พลิกโลกใบนี้และกำจัดโลกใบเก่าทิ้งซะ ก่อนที่นางจะเสนอให้เราเป็นทาสไหมซึ่งก็ต่อให้ไม่มีเรื่องที่ผ่านมาผมก็ยอมเป็นทาสอยู่เพราะผมติดผมหมายถึง ผมเป็น waifu ของนางอยู่แล้วนะฮะ รับใช้เลยก่อนที่เลนนี่จะบอกให้เราไปคุยกับสมาชิกอีก3คนด้านล่างอะนะนี่คือสมาชิกคนแรกครับซึ่งเขามีชื่อว่าอีจิ ชื่อแม่งไม่เข้ากับตัวสักเท่าไหร่ส่วนคนนี้คนที่2ครับเขาชื่อว่าไบรท์เป็นครึ่งหมาป่าแม่งโคตรเท่ผมชอบคนนี้สุดละส่วนนี้คนสุดท้ายครับชื่อเซลูวิสซึ่งแม่งก็เปิดมาก็ด่ากูเลยเฮียกวนตีนชิบหายแล้วก็ตัดมาตอนที่ผมจะไปหาลาดานเดี๋ยว stop แล้วฉากก่อนหน้านี้มันมีอะไรอีกเยอะนะครับผมแต่ว่าผมลืมอัดลืมแบบลืมจริงๆนะคือผมนึกว่าอัดแล้วอะแต่แม่งผมมาเช็คไฟล์กูยังไม่ได้กดมันขึ้นว่าเริ่มอัดคลิปกูนี่ start record อะกูนี่ร้องเลยที่โคตรเสียดายก็เลยมาอัดตอนช่วงลาดานพอดีก็ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้อีกประมาณ6รอบนะทุกคนเดี๋ยวไว้คราวหน้าเจอกันแล้วกันโอเครู้ต่อกันเลยดีกว่าหลังจากที่ผมเข้ามาในปราสาทราชสีแดงก็เจอนักรบมากมายที่รอโค่นลาดานนะซึ่งนั่นก็รวมถึงไบรเพื่อนสนิทผมด้วยแหมคิดถึงจริงเลยนะซึ่งงานนี้ก็มีชื่อว่างานเทศกาลลาดานนะผมก็คือการรวบรวมนักรบจากทุกดินแดนในการฆ่าลาดานนั่นเองนะฮะซึ่งจะทำได้ไหมซึ่งก็ขึ้นอยู่กับกูแล้วกันนะวันนี้ผมขึ้นไปหาพิธีกรเพื่อที่ถามประวัติความเป็นมาของลาดานว่าความเป็นมาของลาดานเป็นยังไงงั้นเริ่มเล่ากันเลย นักรบลาดานเร่ร่อนมานาน ความเสื่อมสลายสีแดงของมาเดเนียกัดกินเขาจากด้านในทำให้เขาเริ่มเสียสติ และรวบรวมศพอดีตพรรคพวกของตัวเอง และกัดกินเขาอย่างเลือดเย็น และก็ร้องคร่ำครวญขึ้นฟ้า หลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวแล้วก็ทำให้ผมหวั่นอยู่เล็กน้อย แต่ก็เพื่อเรนนี่ผมทำได้อยู่แล้ว หลังจากนั้นผมก็เข้าไปยังในสนามรบ เพื่อที่จะได้เจอกับลาดาน เทพที่แข็งแกร่ง เปิดมาลาดานแม่งยิงธนูใส่ผมเลย แล้วยิงแม่นซะด้วย แต่ข้อดีของการสู้กับลาดานคือเราสามารถเรียกพวกได้นี่แหละข้อดี และผมก็นำทัพอเวนเจอร์ไปโจมตีลาดาน ตอนแรกคิดว่างานนี้จะง่าย แต่มันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดครับ มันกลัวที่แก๊งอเวนเจอร์ผมตายเรียบเลยไม่ใช่แค่แก๊งอเวนเจอร์ครับ กูก็ตาย รอบนี้ผมเริ่มรู้ท่วงท่าของลาดานบ้างแล้ว ก็อาจจะไม่ยากสักเท่าไหร่ ไอ้แม่งเล่นกูคนเดียวเลย ข้อดีคือทุกครั้งที่กองทัพตายแล้วก็ยังสามารถ summon ใหม่ได้ ซึ่งก็จะสุ่มเกิดตาม map แบบนี้เลย แล้วเราเห็นจังหวะก็กะจะเข้าไปฟันแม่งมันหมุนทีม้ากูนี่ไปคุยกับรากมะม่วงเลย และแม่งก็กระโดดขึ้นฟ้าไอ้เหี้ยกูนึกว่าตัวร้ายในอนิเมะซึ่งน่ะมันหายไปไหนอะและก่อนที่ผมจะได้รู้คำตอบและนี่คือ reaction ของผม นั่นแหละครับ reaction ของผมเอง วิธีการฆ่าลาดานง่ายๆสำหรับผมคือการวิ่ง summon อย่างเดียวครับ ไม่ต้องสู้ครับ แค่วิ่งหา summon เลย แล้วเราก็จะชนะมันได้อย่างง่ายๆ เดี๋ยวผมเอาภาพที่ผมชนะให้ดู ใช่ครับ ทุกคนเห็นว่าผมกำลังขี่ม้าวิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยให้ไอ้พวกที่ผมอัญเชิญมาตีเนี่ยแหละฮะวิธีชนะลาดานที่ง่ายสุดแต่ติดอย่างเดียวคือแม่งล็อกกูเนี่ยแหละ แต่เรื่องแค่นั้นผมก็เป็นผู้ปิดฉาก แล้วก็หลังจากที่แม่ทัพลาดานตายดาวมหาศาลที่ถูกผนึกไว้ในตัวลาดานก็พุ่งออกมานะครับผม ทุกคนรู้ไหมเห็นฉากนี้ผมถึงอะไร เพลงมา
まだこの世界は僕を飼いならしてたいみたいだ。望み通りだろう。
เดินได้ซื้อกายมาเอ้ยพอพอพอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ผมร้องพอเกิน <laughs> โอเคหลังจากที่เราเห็นเมื่อกี้คือดาวดวงใหญ่ตกไปตรงนั้น แล้วก็ตูมโลก Eldenring พังทลายครับจบเกม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ
แล้วก็ภารกิจของเราในปัจจุบันคือการไปที่จุดดาวตกครับผม ซึ่งมันก็จะอยู่ในแผนที่นะ ผมก็เลยเข้าไปคุยกับพี่ไบค์ครับ แล้วพี่ไบค์ก็บอกว่า นี่เจ้าเห็นนั่นหรือเปล่าล่ะ ใครจะไปนึกล่ะว่าดาวจะตกลงมาต่อหน้าต่อตามโหฬารปานนั้นลาดานก็ยังอุตส่าห์ผนึกเข้าไปได้ผมก็เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจจริงๆ ทีนี้ทางก็เปิดแล้วล่ะ ทางไปสู่โนคอน ทางไปสู่ชะตาของท่านหญิงเลนนี่ ไว้ไปเจอกันจุดที่ดาวตกนะ แล้วมาสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ด้วยกันอีกครั้งเพื่อท่านหญิงเลนนี่กันเถอะ พูดมาขนาดนี้ผมก็ซึ้งน้ำตาแตกก็เลยรีบมุ่งหน้าไปยังจุดนั้นทันที สงสัยกูจะรีบ เพราะว่าผมใส่เกียร์ม้าแต่ผมไม่ได้ใส่เกียร์เบรกด้วยดิ งัวเลยไม่ได้กู แล้วผมก็ลงมาข้างล่างนี่จนได้ แล้วก็เดินไปสักพัก ซึ่งแม่งทางไม่มีพื้นที่ให้กูเดินเลย ให้กูกลายเป็นสไปเดอร์แมน ซึ่งทางก็เสียวเสียว ผมก็สังเกตเห็นไอ้ก้อนน้ำมันที่อยู่ฝั่งนั้นก็เลยเดินไปทักทาย ซึ่งมันก็ อี มันคือ slime แหละแต่แม่งโคตรอึดเลย เหมือนโนคอนมอนส่วนใหญ่จะเป็น slime นะ แล้วผมก็ได้เปิด map ตรงโนคอนเรียบร้อย ซึ่งมันก็อยู่เมืองบาดาล มันก็คือเมืองบาดาลแหละนะแต่ว่ามันเป็นนครโนคอนนะวิ่งอยู่ดีก็เจอประตูเงินประตูทองรู้เลยจะเกิดอะไรขึ้น ไม่รีรอรอช้า ร่างกายต้องการแรงปะทะ บอกตามตรงตอนแรกผมนึกว่าบอสจะเป็น slime โง่ๆแล้วมันก็เปลี่ยนร่างกายเป็นคนที่หล่อชิบหายเลยแหมบอสตัวนี้หล่อมากเลยนะเนี่ยก๊อปปี้หน้าหล่อๆได้แต่ก๊อปปี้ความใหญ่ผมไม่ได้หรอกเออฮะผมหมายถึงจิตวิญญาณที่ใหญ่อะนะช่างเรื่องนั้นแล้วลุยกันต่อดีกว่า เจอพรนี่แหละสวรรค์ของคนเล่น Elden Ring เลย โดดแบบสไปเดอร์แมน ลงท่า superhero landing ไม่ดีต่อเขานะแบบนี้ ทางก็หวาดเสียวเหลือเกินไอ้เหี้ยไปแปลงร่างเป็นใครก็สู้ฉันไม่ได้หรอกเออ หยอคือโตคุง เอาเฮ้ยกูโดนลุม บอกตามตรงไว้พวกนี้แม่งขี้ลุมชิบหายเลยสู้เดียวๆกูไม่ได้หรือไงเว้ยฮ่าหลบได้โคตรกาก เฮ้ย เส้นทางหน้าหวาดเสียวสำหรับผมตอนนี้ก็เหมือนทางเด็กเล่นนั่นแหละ บอกเลย ผมเดินมาบ่อยจนชินละ แทบจะไม่มีอะไรทำ เฮ้ย เปิดก่อนได้เปรียบเว้ย ผมถืออคตินี้ และผมก็ตายอีกแล้ว รอบนี้กูชนะเว้ย ผมก็เลยเดินทางต่อมาเรื่อยๆ เจอแต่ประตูเงินประตูทองรอบนี้ประตูขาว ซึ่งแม่งต้องใช้กุญแจดาบหินแต่กูไม่มี โอเค พี่ไปซื้อมาแล้วน้อง เห็นคนนั่งอยู่ก็เลยเดินเข้าไปทักทายเล็กน้อยถึงปานกลาง ไม่เจ็บมากหรอกแค่มดกัด Easy win จ้ะ เปิดกล่องมาเป็นของระดับทอง และเราก็ได้ธุลีหยาดลอกแบบมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งบอกเลยว่าไอ้เคียนี่ของโคตรดีออนสวรรค์ของคนเล่น Elden Ring เย่ ว้าว ของทองอีกแล้วไหนดูซิคืออะไร คมดาบพิฆาตองคุลี <gasps> ของโคตรดีกันหนึ่ง เรื่องนี้ผมต้องกลับไปบอกท่านหญิงเลนนี่ไอ้เหี้ย stat ไม่พอต้องใช้ความพิศวงตั้ง13เลยอะพี่มาหาแล้วจ้า waifu ของผม ท่านหญิงเลนนี่จะถามเราเรื่องสมบัติลับที่โนคอน ซึ่งเราก็ได้มันมาแล้วนะครับผมนั่นคือดาบ พิฆาตองคุลีถูกไหมไม่รู้กูก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ก่อนที่ท่านหญิงของผมจะออกเดินทางไปยังเส้นทางที่มืดมิดของนางอะนะอู้ได้ของใหม่มาอีกแล้ว ผมกำลังจะไปท่านหญิงก็คุยอะไรอีกเยอะแยะก็ไม่รู้ซึ่งก็ ไปดูสรุปเอาแล้วกัน เอาเดินทางต่อดีกว่า ผมก็ว่ามายังแม่น้ำแอนเซลสายหลัก แต่แปลกที่มีตุ๊กตาเลนนี่จิ๋วอยู่ตรงนี้ซึ่ง น่ารักมากเลยอะผมก็เลยต้องการที่จะคุยกับเรนนี่จิ๋วแต่นางก็ไม่ยอมตอบผม ผมก็เลยตามตื้ออยู่ตั้ง3รอบ ก่อนที่นางจะบอกว่าผมนี่รสนิยมแปลกนะชอบคุยกับตุ๊กตา ก็ตุ๊กตามันน่ารักเนี่ยช่วยไม่ได้ และผมก็ช่วยเรนนี่ในการออกเดินทางตามหาเงาหายนะ เพื่อจัดการมันนะเพราะว่ามันทำให้แม่มดเรนนี่ของเราต้องแปลกเปื้อนเฮ้ยผมยอมไม่ได้อยู่ละ อย่างนี้ต้องออกเดินทาง กูเดินอยู่ดีเจอแมลงสาบยักษ์ที่ไหนก็ไม่รู้เฝ้าประตูอยู่แม่งโคตรดุไอ้เหี้ยเอ้ย ปล่อยมาขนาดนี้ก็คิดอยู่สักพักว่าจะไปยังไงดี ขี้ออกละ ผมจะให้ธุลีวิญญาณเป็นตัวล่อแล้วผมก็จะวิ่งไป เอาละพร้อม 1 2 3ไปแล้วเว้ย แม่งมดยักษ์โอ้ยเจ็บเหมือนมดกัด แล้วผมก็มาถึงน็อกสเตลล่านครนิรันดร ต้องบิวให้น่ากลัว ผมก็ได้ทำการนั่งลงและคุยกับเรนนี่จิ๋วนางก็พูดว่า ครั้งหนึ่งข้าเคยเป็นมนุษย์เทพ ในบรรดามนุษย์ครึ่งเทพ มีเพียงมิเคล่า มาเลเนีย และข้าเท่านั้นที่ได้รับนามนั้น พวกเราต่างก็ได้รับเลือกจากทวีองคุลี ให้เป็นผู้สืบทอดอำนาจต่อจากราชินีมาริกา และเป็นเทพเจ้าองค์ต่อไป ด้วยเหตุนั้นข้าจึงได้ไบมา ในฐานะผู้รับใช้พิเศษแห่งมนุษย์เทพ แล้วข้าก็ปฏิเสธทวีองคุลี ต่อให้ต้องฉกชิงลูนมรณะ และสังหารและทอดทิ้งร่างมนุษย์ของตัวเองก็ตาม ข้าก็ยอม ข้า ก็ไม่อยากถูกของแบบนั้นครอบงำ นับจากนั้นข้ากับทวีองคุลีก็สาปแช่งกันและกัน และเงาหายนะ ก็คือมือลอบสังหารของมัน สรุปง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเรนนี่ปฏิเสธทวีองคุลีครับ ก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ก็ไม่เชิงหรอกนะ จากในเรื่องสุดมันเราออกมาเดินทางต่อกันดีกว่า ไอ้หมอนี่มันยืนขวางทางก็เลยวิ่งเข้าใส่กันแม่งเลย ไม่เห็นจะคะน้าหมูกรอบสักเท่าไหร่ บอกตามตรงเลยนะครับว่ามอนแถวนี้แม่งโคตรเยอะเลย ผมก็เลยไม่สนใจแล้ววิ่งฝ่าไปเลยน่าจะดีกว่า วิ่งตามทางมาเลยก็เจอไอ้พวกยาตัวอ่อนที่แม่งลอกลากได้ ซึ่งแน่นอนครับเจอพร้อมกัน2ตัวกูก็ไม่ไหวเส้นเคย ช่างแม่งพวกนั้นแล้วมาเปิดหีบสมบัติดีกว่ารีบเปิดรีบไป แต่ตัวเราก็เปิดช้าเหลือเกินแต่เห็นของทองได้ของมาแล้วก็ได้ เดินโคตรไกลครับบอกเลย ได้ของแล้วก็ใส่เกียร์หมาดิใครจะสู้ก็สู้กูไปแล้วเว้ย ลุยกันต่อยังโลกข้างล่างที่ไม่รู้ว่าต่อไปจะคืออะไร ผมเดินลงมาก็เจอมดที่หมอบอกว่ามดกัดอะนะมดตัวนี้แหละที่มันกัดผมแต่ผมฉีดยาทุกครั้งอะวิ่งแล้วเว้ยมดตัวเบ้อเริ่มเลย ผ่านมดนรกเสร็จก็เจอพรโอ้โหนี่แหละสวรรค์นั่งพรรีแลกซ์แล้วก็บอกกับเรนนี่จักหน่อยดีกว่าเรนนี่ก็เล่าเรื่องราวให้ฟังว่าแม้แต่ตอนที่ข้าปฏิเสธทวีองคุลีไบก็ยังยันที่จะอยู่กับข้า <laughs> จะเป็นผู้ใช้พิเศษของข้าผู้เป็นมนุษย์ในสายตาทวีองคุลีเห็นว่าเขาใช้การอะไรไม่ได้ทั้งไบทั้งอิจิต่างก็ดีเกินไปสำหรับข้าเขาน่าจะรู้อยู่แล้วแท้ๆว่าสุดปลายเส้นทางมืดมิดที่ข้าเดินอยู่เป็นอย่างไรรู้ว่าสักวันข้าจะทรยศและกำจัดโลกใบเก่าทิ้งซะอ๋อหรือจะนับเจ้าเข้าไปด้วยนะเจ้าน่ะซื่อพอๆกับพวกเขาเลยคือบอกแนวหันล่ะเป็นตะยานใช่ปะ ไม่พูดจ้าครับคุยกับเรนนี่ต่อพออยู่ในสภาพที่ไร้ขาเผลอตัวทุกทีข้าพูดมากเกินไปจงลืมมันไปซะ แม้ผมลืมไม่ลงหรอกนะบอกตามตรง เดินเข้าเส้นทางมุ่งหน้าสู่จุดหมายอันต่อไปหมายถึงที่ต่อไปอันต่อไป เฮ้ย งงเหรอพูดตัวเองแล้วเนี่ย ตัวไรนี่โอ้พี่บ้าวและผมก็ได้เจอกับไอ้เงาหายนะนี่สักทีรูปร่างมันจะคล้ายๆไบรท์ครับแต่ว่าไม่ใช่ไบรท์มาจบเรื่องนี้กันเถอะหนึ่งตัวแล้วทุกคนนับ ตัวที่สองสามแล้วก็ตัวที่สี่ผมบอกตามตรงผมติดอยู่กับ ไอ้เงาหายนะนี่ประมาณ40 นาทีเลยมาดูตอนผมชนะดีกว่า เอาจริงมันก็ไม่ยากขนาดนั้นหรอกครับขอแค่จับจังหวะมันได้ก็ easy เลยแหละครับเอาละมุ่งหน้าต่อกันเลยดีกว่านะลีลาชิบหายเลนนี่ก็พูดเลยแย่เว้ยหมายถึงผมไม่ได้ด่าไว้ฝูงผมนะ ขึ้นลิฟต์มาก็มาโผล่ที่ทะเลทรายเสื่อมสลายซึ่ง มันไม่สามารถที่จะไปได้เพราะว่าทะเลทรายเสื่อมสลายต้องใช้ของนะแต่ซึ่งผมไม่มีใช่ งั้นตัดไปตอนมีเลยแล้วกัน โอ้โหน้ำกัดตีนเสร็จแล้วก็ไม่รีรอรอช้าเลยครับมุ่งเข้ามาด้านในซึ่งก็ในนี่ก็แดงแป๊ดเลยเดินมาสักพักก็ได้เจอโลงศพและผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าถ้าลงไปจากนี้จะเจอบอสที่ชื่อว่าแอสเตลซึ่ง บอสตอนนั้นผมติดอยู่กับมันประมาณ4 ถึง 3 ชั่วโมงเนี่ยแหละครับผมซึ่งผมแค่อยากจะบอกว่ามันคือวิกฤตสำหรับผมเลยตอนนั้นผมร้อนร้อนแล้วร้อนอีกร้อนแล้วร้อนอีกอยากทำ quest นี้ให้จบสักทีซึ่งแม่งโคตรนานซึ่งก็กูพูดตั้งนานแล้วเมื่อไหร่โลงศพมันจะร่วงลงไปสักทีซึ่งเราก็ไม่ตายด้วยบ่นอะไรเยอะแยะว่าข้ามเลยแล้วกันข้างหน้านั่นก็คือเส้นทางนรกของผมหมายถึงนรกในชีวิตจริงนะไม่ใช่ในเกมเชียร์นี่แหละครับที่เป็นคนทำให้ผมติดแงกอยู่นี่ประมาณ4 ชั่วโมงซึ่งแน่นอนว่าผมทำให้คลิปมันยาว4 ชั่วโมงไม่ได้เพราะฉะนั้น ผมจะตัดไปตอนชนะเลยละกัน <laughs> ผมมีพลังในการตัดต่อนะตอนนี้ซึ่ง โคตรเกลียดไอ้นี่เลยไอ้นี่น่าจะเป็นบอสที่ยากที่สุดสำหรับผมแล้วงั้นก็พูดมากแล้วหายตัดไปเลยคนเห็นนั่นไหมนี่แหละคือความพยายามผมและผมก็ได้ทำการปิดชีพมัน ปิดสิ ปิดปิดเย้ โอ้ย ยังจำความทรมานตอนนั้นได้เลยผมจำได้ผมกรี๊ดดังมากแต่ไม่ได้เปิดโอ้ยสัตว์ที่ต้องยาวเสร็จแล้วกำลังจะกลับไปหาแล้วนี่ก็เจอไอ้แย่ยักษ์โผล่มามึงอีกแล้วเหรอเนี่ยไอ้อสุรา เฮ้อขี้แตกตามระเบียบผมก็ได้พยายามสู้อยู่เกือบครึ่งชั่วโมงก็ทำให้รู้ว่าผมสู้ไม่ได้เลยสักนิดเดียวผ่านไปจนถึง1 ชั่วโมงผมก็ได้เจอสูตรลับในการฆ่ามันคือการยืนอยู่บนหินตัวนี้แหละครับผมแล้วก็รอโดดหลบดาบซึ่งก็ อาจจะมีโดนบ้างแต่ก็โดยรวมคือดีเราก็จะสามารถสแปมได้ตรงนี้เลยโหผมบอกแนะนำเลยถ้าอัพยาเพิ่มมานามาจะดีมีประโยชน์สุดๆเลยครับผมตายตายตายซะตายซะตายซะโอเคเห็นประโยชน์ของมันหรือยังล่ะ ขี้กับหลุดตูดผมก็ชนะแหมกินเวลาไปตั้งชั่วโมงหนึ่งได้เดินลงมาแล้วก็ได้เจอกับเลนนี่ที่เป็นหุ่นเชิดนะซึ่งผมก็รอเวลานี้มานานละนั่นก็คือเวลา เริ่มกันเลย โอ้โห ช่างเป็นต้นไม้ที่น่าเกลียดสุดๆ มีแต่ซากเลือด มอง แล้วก็หันมามองเธอ เธอสวยงามสุดๆ และเวลาที่ผมรอ จับมือเธอมา แล้วก็สวมแหวนให้เธอ ช่างเป็นงานแต่งที่สุดยอด ไม่ต้องฟังที่ผมพูดไปก็ได้นะ ผมมโนไปเรื่อยแหละ สุดยอดเลย เป็นเกียรติแก่ท่านเลนนี่ กูทำ quest มึงมาตั้งนาน เย้ แล้วก็เป็นอันจบคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่ก่อนที่ผมจะไป ผมก็ขอทิ้งคำพูดอย่างหนึ่งไว้ก่อนนะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดที่ผมเล่นมาคือการยอมแพ้ครับ ส่วนสิ่งที่ยากสุดคือการไปต่อ แต่ผมก็ยังทำมันครับ เราต้องคอยอดทน เชิดหน้าไว้ และความสำเร็จจะตามมาครับ ขอบคุณครับ